ทิวเกมเมอร์กับโปแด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  สวัสดีครับผมชื่อทีทิวครับวันนี้ผมอยู่ในเกม super sus นะครับ โอ้โหมีแบ็คแก๊กกับผู้คุมวิญญาณอ่ะเราอ่ะจะเล่นเป็นผู้อยู่รอดนะครับ วันนี้ไม่มีใครได้ยินเลยฮัลโหล โอเคโดดจึงจึงจังจังเจ๋งเจ๋งหน่อย อัดเชอเห็นชื่อมาแต่ไกลเลย มีโจ๊กเกอร์สมุไร บทปลอมของเราสมุไร อ้าวมีคนเจอศพตรงนั้น
สีม่วงทำอะไรเมื่อกี้นี้ต่อหน้าเลยนะ สีม่วงนะ เอาสีม่วงไป ฆ่าชมพูต่อหน้าผมเลย
เราเป็นอยู่รอดนะกระโดดห่วงยางอยู่ไม่ได้ไปไหนเลย
ไปไปไม่ต้องพูดเยอะเออกับดัก ถ้ามึงอยากรู้ก็ถามหมอแล้วกันแต่มันมีแบ็คแจ็คแค่นั้นน่ะ เออ กับดักเออ ไม่ต้องพูดเยอะหรอกเขาเอ้ย กูไม่ได้เนียนด้วยกูไม่ได้เนียนด้วยเออ แต่ถ้าใครเป็นคนดีมึงรอดูกูแล้วกันนะเออ อย่างเนียนอะไรอยากรู้ก็ถามหมอแล้วกันเออ ปาดกับดัก เขาหัวเขาพวกต้องวนกลับเขาสิครับจะรออะไรครับ แต่แกก็เดาได้นะกูเป็นอะไรกูเป็นอะไรรู้ว่าอยากบอกบนตัวแต่แกแต่มึงแน่จริงมึงก็เดากูได้
เอาม่วงไปกูกับดักตัวจริงไอ้ม่วงมันปลอมบทเออ เมื่อกี้ผมโดดยางกับสีน้ำเงินนะอยู่ดึงๆเลย เอาม่วงไปไอ้ขาวอ่ะน่าจะโจ๊กแน่นอนเลยเพราะว่ามันมุดท่อไปเจอม่วงปาดสีอะไรวะสีชมพูกับสีน้ำตาลใช่ไหม ไอ้ขาวอะโจ๊ก
โอเค ตกลงสีอะไร
ไอ้ข่าวมันเป็นโจ๊กเออ
ม่วง อ๋อสีม่วงโอเค
มันหวานหวานแบบละมุน
โหวตม่วง
ไม่อยากพูด ก็คือแบบว่า รอหมอ
หัวม่วงกูกับดักตัวจริง
รอเป็นภาพไม่รู้ว่าหมอเป็นสีอะไร เมื่อกี้เห็นสีส้มกับสีอะไรเดินผ่านมา
หัวม่วงกูกับดักตัวจริง
สีม่วงสีม่วงสีม่วงกับอะไรก็ไม่รู้แล้วเมื่อกี้มิ้น
หัวม่วงกูกับดักตัวจริง
สงสัยใครก่อน จะทำตัววะ
ข่าวอะไรข่าวว่ามันเป็นโจ๊กมันอยู่ในท่อเอาไอ้ม่วงไปเอาม่วงไป
แล้วแต่มึงแล้วกันนะเพื่อนนะ แล้วแต่มึงแล้วกันนะแล้วแต่มึงแล้วกันนะเออ
ไอ้ข่าวว่ามันเป็นโจ๊กมันอยู่ในท่อ
มึงแล้วกันนะลูกเรือนะ
เอาม่วงไปเอาม่วงไปกูกับดักตัวจริงเอาม่วงไปมันปลอม
เออ
แฝงนิดนึงนะแฝงนิดนึง
บทเด้อ เอาม่วงไปมันปลอมบท เอากูติดบั๊กเฉย ได้ปลอมบทเป็นซามูไรโว้ย ถ้าบอกบทเป็นผู้รอดปัน ถ้าบอกบทเป็นซามูไรป่านนี้เขาจะรู้แน่ว่าเป็นอยู่รอดนั้น โดดดึงดึงดึงเลย
มันจะแพ้แล้วอ่ะเอาใครใครก็ได้ออกไปด้วยนะเอาใครก็ได้ที่น่าสงสัยอ่ะ
จะแพ้อะไรนะแล้วมึงพูดอะไร บ้าพวกเราจะแพ้อะไรพวกมึงเนี่ย
ขาวโจ๊ก
เออรอกูทำเค้กก่อนเนี่ยนะครับทำเค้กเสร็จก่อนนี่คืออะไร ข้างเลยครับข้างเลย
ไอ้ข่าวอ่ะ มันเป็นโจ๊ก มันอยู่ในท่อแล้วมันเห็นสีม่วงปาดสีชมพูใช่ไหม แล้วมันก็กดโหวตในท่อเลย ผมเป็นไอ้นั่นนะ ผมเป็นกับดักตัวจริง เมื่อกี้ผมเห็นตาแดงๆอยู่ในท่อห้องพยาบาล ผมโดดทรัมโพลีนไปเรื่อยๆ ผมโดดสูงมากเลยอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ ผมอ่ะ โดดทรัมโพลีนไปเรื่อยๆใช่ไหม ผมสามารถมองเห็นได้ไกลเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเรารู้แค่ว่าเราเป็นคนดีอะ ใครอยากรู้ก็มาอยู่ใกล้ๆก็ได้นะ
อ่า ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่เลย แต่ว่ากูว่าทำ quest เถอะ นะ ลูกเรือยังเหลือ เยอะ เหลือตั้งกี่คนนะ ยังเหลือลูกเรืออีก สี่ป่ะสี่ห้า หก หกเจ็ดตัว ถ้าไม่นับไออยู่รอดอ่ะ กูว่าทำ quest ยังง่ายกว่าเยอะเลย เดินรวม
ก็กำลังตรวจคนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าตรวจใครที่อยู่ห้องไฟด้วยรู้ว่าใคร
ผมสงสัยฟ้ามิ้น
ว่าตรวจใครแต่กำลังตรวจอยู่ที่อยู่ห้องไฟกำลังทำ quest ที่ว่า ให้ปรับ ปุ่มอะไรมาแล้วแหละ นั่นแหละใครก็ไม่รู้
ไอ้แดงอ่ะผมว่าโจ๊กผมยังไม่ได้โดดท่อเลยตอนที่ผมเห็นไอ้ม่วงฆ่าผมเห็นต่อหน้าแดงน่าจะโจ๊ก ส่วนเมื่อกี้เนี่ย มีสีส้มอ่ะแก้ไฟ
กูกับดัก
มีไปน้ำกำลังตรวจน้ำเงินอยู่อ่ะ
เป็นกับดัก อะไรครับ กูเป็นโจ๊กตอนไหนครับ กูเป็นกับดักครับ กับดักโดดท่อไม่ได้ครับ ถามน้ำเงินแล้วว่ากูโดดกับน้ำเงินด้วยกันตลอดนั้น ไม่เชื่อลองถามน้ำเงินได้เลย
ผมไม่ได้บอกคุณโดด ผมไม่ได้โดดบอกคุณ
เมื่อกี้อ่ะผมสงสัยสีฟ้านะ กับสีเหลืองนั้น ไอ้ข่าวโจ๊กแน่นอนมันเอาคนอื่นให้เป็นโจ๊กตลอดเลย
เดี๋ยว ก็มาเริ่มหมดแล้ว
ใครๆก็เล่นได้ ใครๆก็เล่นได้ เป็นอยู่รอดห่ำเอ้ยมาว่ากูเป็นโจ๊ก เอาติดบั๊กเฉย
Hello everything อืม อนุญาตสอบถามนะตอนนี้สงสัยใครกันอยู่เดี๋ยวจะมาสแกนไอ้ตรวจให้ แล้วก็มายืนคุ้มกะลากูด้วยนะอย่าทิ้งนะขอร้องเดี๋ยวจะตีเอา สงสัยใคร
ท่อมาริโอ
ไม่ต้องทำ quest เลย ไม่ต้องทำ quest ไม่กล้าทำ คนเดียวไม่ได้
อืมแล้วแต่ยังไงก็ได้ครับ
กูว่ากูทำเคสไม่เสร็จสักทีอะนะ ถ้าพวกตัวเองเอาดำเอาแดงกดปุ่มก่อนอย่างนี้ กูทำไม่เสร็จสักทีอะเคสกูอะ
ผมสงสัยฟ้า ผมสงสัยสีฟ้านะ เอาสีฟ้าออกใครฆ่ามาเมื่อกี้ นายกดิมันไม่มีนะ นายกมันไม่มี เอาสีฟ้าไป ผมกลับจากนะ มันตัวแฝงมันปาดผมไม่ได้หรอก ผมมามุดท่อมาริโออยู่สีเขียวๆอ่ะ มันเป็นไอ้เขียวๆอัน
อืม แล้วทำไมกับดักมึงไม่ไปเปิดไฟวะ มึงมุดท่อเล่นตาปีมเหรอ อะ กับดักมึงก็ไปทำหน้าที่มึงดิ มึงจะกลัวให้ใครโดน มึงไม่ต้องกลัวหรอกว่าใครจะไปปาดมึงอะมึงไปทำหน้าที่โดนปาดไป พอมึงโดนปาดปุ๊บมามันก็ขึ้นแจ้งเตือนอยู่ดี หืม มึงไปมุดท่อมาริโอเล่นทำไร
ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้พวกเรื่อง
เนี่ยกำลังจะไปห้องไฟอันมีคนไปห้องไฟก่อนกำลังมุดท่อมาริโอไปห้องไฟอยู่อัน
เออ ไอ้เหี้ยแดง
ขอตรวจสอบหน่อย
กูมา
อ้าว
เหี้ยไป
แบ็คแตกเอง
แจ็คแรงมาก
ผมบอกบทให้ผมเป็นซามูไร มีใครไม่รู้บทผม
เออสีน้ำเงินเป็นไรครับน้ำเงินอ่ะน้ำเงินเป็นไร น้ำเงินโดดท่อได้โดดท่อเป็นห้องโดดท่อมาจากห้องไหนนะมาห้องพยาบาล ไปเอาน้ำเงินไปครับเอาน้ำเงินไป
งั้นก็โหวตน้ำเงินไป ถ้าเกมไม่จบอ่ะ ก็สีฟ้า เพราะว่าสีฟ้ามัน ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าฆ่าเองโหวตเองหรือจะ เรียกว่าเป็นคนดี
ไม่รู้อ่ะเราเป็นพัสดีเมื่อกี้ใครอยู่ในห้องไฟอ่ะ เรา ล็อกพอดี แต่ยังไม่ได้กดอะไรเลย ก็มีคนกดโหวตก่อน
ขออนุญาตชี้แจงก่อนนะว่าอามินไม่ใช่คนดีหรอกเพราะว่าเรายืนตรวจนางในห้องไฟแล้ว ก็เสียวสันหลังเหมือนกันว่าจะโดนสวบเพราะว่าเมื่อกี้มีสีวิ่งเข้ามาด้วย อืมสีอะไร
เมื่อกี้ผมนี่แหละวิ่งเข้าไปในห้องไฟ ว่าจะไปเปิดไฟตอนแรกไงแต่มีคนเปิดก่อนเห็นสีส้มกับสีมิ้นท์ยืนอยู่หลังห้องไฟอ่ะ
แดงจบ
เขาไม่ปาดกันก็น่าจะเป็นคนดีอ่ะส้มกับมิ้นท์
แดงโง่จบ
แต่เราก็โดดห่วงยางอยู่ตลอดเวลานะไม่ได้ไปไหนเลยสักนิด
แดงโง่จบ
เฮ้ยดูผิดหรือเปล่า
ใครโง่
ไม่ไปทำภารกิจ
อะไรวะสีฟ้าแดงโง่ ใครโง่ กูฉลาด
เราเป็นคนไป
ข้ามไปข้ามไป
เรื่องของ
น้ำเงินมันไม่มีสีเงิน
เอาน้ำเงินไป
ว่า
สีอะไรอ่ะ
เอาน้ำเงินไป น้ำเงินมันโดดท่อเอาน้ำเงินไป
เงินเหรอ เงิน
เออเอา
มันไม่มี spy แสดงว่าผู้คุมวิญญาณอ่ะสิงสีน้ำเงินไปแล้ว
เป็นโจ๊กเกอร์จ้า
ก็แทนที่จะบอกว่าเอาข่าวไปก็จบแล้วน้ำเงินน่ะโอ้
กูน่าจะเอาน้ำไอ้ฟามินอ่ะ เพราะว่าถ้าสีน้ำเงินมันเป็นโจ๊กมัน
เหี้ยไม่โหกูหาพ่อว่ะพวกมึงอ่ะมึงก็ไปเชื่อไอ้โดนกับดัก
ไอ้ห่า
เหี้ยเออส่วนมันมาไป
เป็นอยู่รอดไม่ใช่กับดักสักหน่อย
แจ็คก็ไปฆ่าตัวตายเขาได้ไปไม่เป็นเลย
กูบอกว่าเอาชีวิตรอดจน
ส่วนน้ำหน้าส่วนน้ำหน้าละกันไอ้เหี้ยกูก็บอกว่าโดนกับดักโดนกับดักก็มึงโง่ไง
เหลือ 3 คนน่ะ
ไปน้ำยาน่ะนะเร็ว
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราโดดกับน้ำเงินอยู่อ่ะ ก็บอกแล้วจะไปโหวตน้ำเงินกูโดดกับมันอยู่อ่ะ
พวกมึงโง่ไงกูก็บอกแล้วพวกมึงโง่
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ละกัน กดติดตามด้วยแล้วก็คอมเมนต์